สวัสดีตอนสายๆจะจักหน่อยประมาณ2 โมงกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบพาพี่น้องเฮาเข้ามาชมสวนคือเก่า มื้อนี้กะแม่เจี๊ยบกะเข้ามาเบิ่งผักที่แม่เจี๊ยบปลูกไว้เมื่อวานนั้นมาแลงนะจ้ะพี่น้องเนาะตอนนี้แม่เจี๊ยบกราบขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามารับชมติดตามให้กำลังใจกันนะจ๊ะ เนี่ยเมื่อวานนี้แปลงนี้ที่แม่เจี๊ยบลงมือปลูกเมื่อวานนี้จ้ะพี่น้อง เป็นวันแรก ปลูกเมื่อวาน กาเป็น baby cos แล้วก็ baby แล้วสลัดนะจ๊ะพี่น้อง สองในสองแปลงนี่ก็สิร่วมกันเลยแม่เจี๊ยบปลูกแปลงนี้เมื่อวานนี่ปลูกแปลงนี้ก้อนจ้ะพี่น้องเป็นนี่ปลูกไปแล้วแม่เจี๊ยบก็เลยเสียมาลงไม้ เบี้ยสลัดกันน้อยๆนึงเด็กจ้ะพี่น้องถ้าเอาไว้กะมดแมงกินแม่เจี๊ยบก็ได้ลองเอาลงมา ปกติแม่เจี๊ยบก็สิปลูกผักประมาณว่าเบี้ยต้นกล้าเพิ่นก็สิบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้ ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เจี๊ยบเบียร์ให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนมากต้นกล้าอยู่สวนแม่เจี๊ยบแม่แก้วก็เสียซ้ำนี่ประมาณซ้ำนี่จ้ะพี่น้องที่ลง เพราะว่าวัชพืชก็บ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าแม่เจี๊ยบ มาปลูกฝั่งนี้ก็มีแน่อยู่แต่บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องลองทดลองปลูกไปเลย ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องที่เหลืออยู่เพราะว่าแม่เจี๊ยบปลูกไปแล้ว แม่เจี๊ยบสิใส่ซ้อนแบบนี้จ้ะพี่น้องใส่ซ้อนแบบนี้ รากฐานเขาก็สิบ่แตก ติดง่ายจ้ะพี่น้องเขาเฮ็ดแบบนี้ แดดร้อนๆถ้าคิดอยากปลูกก็ปลูกดิพี่น้องไม่เกี่ยม หาแนวบังเอา หาแนวบังเอา ก็สิประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องชมสวนเบิ่งจักหน่อยพุทธะ พาพี่น้องชมสวนมันก็จักหน่อย ก็สามารถจะบ่แล้ว <laughs> บ่แล้วคลิปนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ลมเย็นดีดีพี่น้อง บรรยากาศก็เย็นแน่จักหน่อย ถั่วฝักยาวแม่เจี๊ยบกะใหญ่แล้วเด้จ้ะพี่น้อง จักหน่อยก็ขึ้นเครือแล้วขึ้นข้างแล้ว พอเราเฮ็ดอัน ข้างให้แบบนี้จ้ะพี่น้อง มันไปตัดไม้อิหยังบ่มาตะ หลอกหวยจะเขาเอิ้นไม้อิหยังก็แม่เจี๊ยบก็ลืม ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดตามธรรมชาติมีหยังก็ใส่กันไป บ่ต้องแบบว่า อย่างดีก็ได้ ขอแค่ค่ะเขาอยู่ เรียกทั่วขึ้นได้ก็พอแล้วพี่น้อง ปลูกพอได้กิน เหลือกินก็จังค่อยขาย ก็ถือว่าเป็นรายได้ของครอบครัว สำหรับคนที่มักปลูก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลูกผักของหลายๆคนนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิสร้างรายได้ให้หลายๆคน ผู้เพิ่นมักปลูกผักขาย ก็แม่เจี๊ยบก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่มักปลูกผัก เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ช่องเกษตรนะจ๊ะ อันนี้ก็แปลงข้างนี้ก็เป็นผักกาดได้จ้ะพี่น้อง ผักกาดใหญ่ก็ถือว่าเป็นดอกคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นทันได้ใหญ่ แม่เจี๊ยบก็สิบงไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาบงออกก็สิลำใหญ่ก้านใหญ่ดีจ้ะพี่น้อง หว่านทีโพดจ้าพี่น้องแต่หว่านทีค่ะ อันนี้กำลังแตกงาม ช่วงนี้ผักกาดดอกก็บ่ยังบ่ทันมีขายดอกจ้ะพี่น้อง บ่มีขายมีกินปานใด แต่ว่าฝั่งนั้นก็ออกดอกแน่จักหน่อยอยู่ ฝั่งทางนั้น ฝั่งทางผุ่นที่มีสวนบักพร้าวเนาะจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็มีดอกเนี่ยพอได้เก็บได้กินพอได้ย่าย ได้ลวกแบบว่า กะเดี๋ยวกินก็จังค่อยขายนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกระจ่อนธรรมดาจ้ะพี่น้องผักกระจ่อน กระจ่อน ขาว แต่กำลังงามจ้ะพี่น้องกำลังแตกกันก่อใหญ่ จักหน่อยก็ย่อนออกไป ปลูกบางไม้จ้ะพี่น้องเฮาบงเอา พื้นที่ก็บ่ได้กว้างค่ะพี่น้องปลูกเพราะว่าปลูกผักหลายแนว ผักอย่างอื่นก็กำลังใหญ่ ถ้าตอนเช้าๆสิเหลียวเห็นคักอยู่จ้ะพี่น้องตอนนี้มันสวยแล้วเนาะแดดมันออก ก็เหลียวบ่เห็นค่อยเห็นต้นมันปานใด มาเบิ่งฟังพี่ มะเขือเทศก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศก็มี กวางตุ้งฮ่องเต้ กำลังงามจ้ะพี่น้อง กวางตุ้งฮ่องเต้ก็ได้ อันนี้ก็กำลังงาม ต้นกล้ากำลังใหญ่ เพิ่นละมักแดดเนาะจ้ะพี่น้อง เขาปลูกผักเขาบ่มีแดดก็บ่งามปานใดเด้ กะหล่ำกำลังงามจ้ะพี่น้อง หลายคนอาจสิแปลกใจที่ว่าแม่เจี๊ยบคือปลูกแบบนี้เนาะ แต่ทางบ้านเพิ่นปลูกแบบนี้เด้จ้ะพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นมักเฮ็ดเกษตรบ่รู้ว่าเพิ่นจะปลูกแบบใด การปลูกอาจบ่คือกันมั้ง อันนี้ก็ผักกาดดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะบ่ทันได้เป็นดอก กำลังสิใหญ่ ปลูกผักช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสร้างรายได้ให้ครอบครัวอยู่จ้ะพี่น้อง ที่จริงๆ ถ้าปลูกได้ช่วงหน้าร้อนก็สิดี ก็สิดีอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาปลูกก็ส่วนมากก็ปลูกบ่ค่อยได้เนาะ กวางตุ้งฮ่องเต้จ้ะพี่น้อง ถืกแดดมัก มักคักงามคัก อันนั้นก็แปลงสัสลัดหน่อยพี่น้อง เบบี้คอส บ่ทันใหญ่ อันนี้กวางตุ้ง แม่เจี๊ยบเพิ่งบ่งไปจ้ะพี่น้อง กำลังติด ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้ โหระพาพี่น้อง ปลูกตะโดนเลยเด้ ก็เพิ่งหัวตะขึ้นจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่เจี๊ยบกับบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง พามาเบิ่งอัปเดตสวนผักฝั่งนี้หน่อย ฝั่งทางนี้ เป็นจั่งใดแม่เจี๊ยบปลูกหยังแหน่ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ก็เริ่มแบบ ผักก็เริ่มใหญ่เริ่มงามแล้วเนาะจ้ะ นี่ล่ะบรรยากาศในฮั้วในสวนมื้อนี้จ้ะพี่น้อง เอาแม่เจี๊ยบฝากติดตามที่รับชมช่องน้อยๆของแม่เจี๊ยบนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ฝากส่งเป็นกำลังใจให้กัน คือเก่าจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่เจี๊ยบฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า